โอเคนะครับ REVIEW ตัวอ่าน QR code นะครับ ก็สั่งมานะครับจะตัวเดียวกับที่ทางเซเว่นใช้นะครับ แต่เขามาติดแบรนด์ใหม่นะครับ ก็ตัวถังก็โอเคเป็นอลูมิเนียมนะครับ กล้องอ่านเร็วดีนะครับ ผมจำลอง QR code นะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็การส่งมันจะ emulate นะครับ จะจำลองนะครับ การทำงานเหมือนคีย์บอร์ดนะครับ จะเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ จะเป็นตัว text อย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้ผมอยู่ข้างๆนะมันยังอ่านได้เลย นะครับ ก็ส่องอ่านให้ดูนะครับว่า มันค่อนข้างที่จะไวตืดๆเนี่ยคือมาแล้วนะครับ
เฉลิมฉลองช่วงเวลาที่ดีที่สุดแห่งปี กับเทศกาลส่งความสุขไปกับ Urban Street Market สนใจเช่าพื้นที่สอบถามรายละเอียดโทร 0813978923 หรือ
มันยังจำค่าอยู่ มาละนะครับ อันนี้สังเกตว่า 5 บรรทัดนะครับ
Line @UrbanStreetMarket
ก็ นะฮะ ค่อนข้างดีนะครับ ก็ใครเขียนโปรแกรมเกี่ยวกับ QR code แล้วอ่านลองหามานะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ